สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ครูจะมาสอนในเรื่องของการ ร่างรูปทรงกระบอกนะครับเรื่องรูปทรงกระบอกนะครับ มันจะเป็นรูปทรงแบบ ต่อเนื่องมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไล่ค่าระดับน้ำหนักแสงเงานะครับ จาก เก้า ช่องนะครับ ในส่วนของแถวบนแล้วก็แถวล่างก็คือเป็นการเกลี่ยน้ำหนักนะครับของรูปทรงกระบอก เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำก็คือเป็นเรื่องของการร่างโครงสร้างนะครับร่างโครงสร้างของทรงกระบอก นะ เดี๋ยวเราจะมาร่างในส่วนของสัปดาห์นี้ แล้วก็ในส่วนของสัปดาห์หน้าที่เรามาเรียนที่แผนกของเราเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาลงน้ำหนักกันในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้เราจะให้ครูจะให้เราทำคือการร่างก่อนร่างโครงสร้างให้ถูกต้องก่อน นะ ตอนนี้คือหน้ากระดาษคือกระดานขนาด เอ สาม นะครับที่นักเรียนเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะทำอย่างไร นะ ขั้นตอนแรก ให้เราร่าง นะครับเส้น เส้นแกนแนวตั้งก่อนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้วัตถุเราเนี่ย ไม่เอียงนะครับไม่เอียงซ้ายหรือขวา นะครับแบบนี้ จับจับดินสอแบบใช้แบบทุกนิ้วสัมผัสนะครับ แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราวัด จากมุมกระดาษด้านซ้ายและด้านขวานะครับจะอยู่ในตำแหน่งที่ balance กันหรือสมดุลกันเท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราจะรู้ได้เลยว่าเส้นตรงที่เราล่างเนี่ยมันตรงไม่ตรงเนี่ยให้นักเรียนใช้วิธีการวัด เริ่มจากแถวบนก่อนนะครับ แถวบนก่อนแล้วก็มาวัดแถวล่าง นะครับ ดูซิว่ามันมีขนาด เท่ากันไหมถ้าเท่ากันนั่นคือเราลากเส้นได้ตรงนะครับแล้วก็วัดฝั่งฝั่งขวาด้วยเช่นกัน นะครับ อ่าแบบนี้คือ สมมาตรนะครับหรือว่ามันตั้งตรงแล้ว อันดับแรกคือลากเส้นแกนแนวตั้งตรงนี้ก่อนนะครับต่อมา ให้ลาก เส้นแนวนอน นะครับลากเส้นแนวนอน นะครับลากเส้นแนวนอนแบบนี้ ดูวิธีการจับดินสอนะครับครูจะจับแบบใช้ทุกนิ้วสัมผัสเหมือนเดิม นะจับแบบใช้ทุกนิ้วสัมผัสแต่ใช้วิธีการลากจากด้านข้าง ถ้าถนัดขวาให้ลากจากซ้ายมาขวา นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ แบบนี้ จากซ้ายมาขวา แบบนี้นะครับ แล้วก็ ลาก เส้นแนวตั้งลงมานะครับเราก็จะได้ด้านข้างของพื้นที่ของทรงกระบอก นะครับแบบนี้ ทั้งซ้ายและขวาวัดก่อนนะครับ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็ลากลงมา ครูจะใช้วิธีการจับแบบทุกนิ้วสัมผัสแต่ใช้วิธีการคว่ำมือนะครับ แบบนี้ นะครับ ต่อมาก็คือ เราจะลากในส่วนของส่วนโค้ง นะ เราจับตั้งแต่จุดด้านซ้ายนะครับมาจุดด้านขวา ตรงนี้เราจะต้องลากให้มันเท่ากัน นะ วิธีการขั้นต่อมาวัดความสูง ช่วงนี้นะครับจุดนี้ถึงจุดนี้ นะว่ามันกว้างเท่าไหร่ แล้วเราก็มา วัดด้านล่าง ให้ความสูงระหว่างด้านบน ด้านบนส่วนนี้และด้านบนส่วนนี้และด้านล่างส่วนนี้เท่ากันนะครับสองส่วนนี้ต้องเท่ากัน มันถึงจะทำให้ส่วนโค้งของ อวงรีนะครับของเรามันมีความสมดุลกัน อลองดู ครูจะลากจากซ้ายมาขวาวิธีการใช้ข้อมือในการลากนะครับลากเพื่อควบคุมทิศทางของเส้น มาดูกันนะครับ นี้ นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนโค้งเราก็ปรับให้มันโค้งหน่อย แล้วก็ลากลงมา สิ่งที่สำคัญคือน้ำหนักมือน้ำหนักของเส้นจะต้องให้มัน เบาๆถามว่าน้ำหนักมือ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ แบบนี้
เออตัด ตัด
นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเส้นโค้งด้านล่างก็เช่นกัน
นี้มัน
นะ ถึงแม้ว่าเป็นพื้นที่ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็ต้องลากให้มัน
ลบไปเลย
ให้มันเท่ากันนะครับ
แต่
วัดส่วนโค้ง
ขยับ
ไอ้วัดความสูงก่อนนะครับความสูง
แล้วก็ชื่อของ ชื่อของ ยก นี้
ผมน่าจะเอาช่องว่างตรง มือ ตรงนี้
ตรงนี้ ที่ต่อ หน่อย
นั่นน่ะ มันจะเข้ามาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
ลากไปเลย นะครับแบบนี้
ทีนี้ของวันนี้
ทีนี้ ส่วนที่สำคัญก็คือ
จะเป็นตอนที่การ
ข้อมือในการควบคุมทิศทางของเส้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ปี ของเหมือนกัน ประมาณนี้ ใช่เหมือนกับเอกสาร หรือว่าเรื่องไฟล์เก่าที่ใช้ว่าประจำปีสองห้าหกห้า
อ๋อไม่ใช่ครับ แต่เป็นประจำปี
อ่า เราจะได้โครงสร้างของทรงกระบอกแล้วนะครับถ้าเรายังร่างแล้วรู้สึกว่ามันยัง ยังเบี้ยวอยู่เนี่ยนักเรียนก็สามารถปรับได้นะ ปรับให้เส้นมัน โค้งมันลงตัวได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือส่วนโค้งด้านข้างซ้ายและขวา
ชื่อ
จะต้องเท่ากันนะ
ทีนี้ตามสูตรตาม
เราก็จะได้โครงสร้างของทรงกระบอกแล้วนะครับทีนี้เรามาดู ทิศทางของแสงเงาชิ้นนี้แสงจะเข้ามาทางด้านซ้าย นะครับดูจากทิศทางของดินสอครูนะครับ แสงจะเข้ามาจากทางด้านซ้ายแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเส้นล่างฝั่งขวาเส้นล่างฝั่งขวาตัวนี้จะเข้มกว่า นะครับ เส้นล่างฝั่งขวาตรงนี้จะเข้มกว่า คือเราจะเน้นฝั่งด้านขวาให้ให้เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะแต่ไม่ใช่ของลักษณะของการตัดเส้นนะครับ เราจะใช้วิธีการลากเส้นแล้วแบบ เหมือนกับเรากดน้ำหนักเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่จะใช้วิธีการผ่อนน้ำหนักมือ นะครับผ่อนน้ำหนักมือช่วย อ่านี่คือโครงสร้างนะครับ ต่อมาเดี๋ยว จะมีการใช้ในส่วนของยางลบ นะครับ เราจะใช้ยางลบเนี่ยลบในส่วนของเส้นล่างที่มันเกินออกไป นะ ให้ดูให้ดีนะครับว่าส่วนส่วนโค้งนะครับหรือว่าระยะความห่างของพื้นที่งานของเราเนี่ย มันสมดุลกันไหมก็อย่าลืมนะครับใช้ดินสอวัดอย่างที่ครูบอก สมมติว่าตรงนี้เท่านี้ใช้ปลายดินสอ นะครับใช้ปลายดินสอก็ส่วนด้านข้าง นะครับด้านข้างของตัวดินสอก็คือเราใช้นิ้วหัวแม่มือเราเนี่ยเป็นตัววัดว่าความกว้างประมาณนี้แล้วเราก็มาวัดส่วนด้านล่างว่าเท่ากันไหมอ่ะอย่างเงี้ยคือเท่ากันนะครับ แล้วก็วัดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ใช้ปลายดินสอวัดเช่นกันใช้ใช้หัวแม่มือนะครับเป็นตัววัด ความกว้าง ของ รูปทรงกระบอก แบบนี้ ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาวัด นะครับซ้ายขวา นะครับว่าเท่ากันไหมความสูงด้านบนความสูงด้านล่าง นะครับเท่ากันไหมนะ เช็คก่อน ใช้หัวแม่มือวัดเหมือนเดิม ครับ เหมือนเดิม นะครับ แบบนี้ จะได้โครงสร้างที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนลงน้ำหนักนะครับ นักเรียนจะต้องลบ เคลียร์ด้านข้างของกระดาษให้สะอาดก่อน ทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของกระดาษรองมือ นะครับครูจะใช้ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างของยางลบนะครับ เป็นตัวเช็ด เช็ดน้ำหนักออกไป ในส่วนที่มันเลอะหรือเปื้อนนะครับ แบบนี้ อาจจะลบด้านในด้วย เส้นด้านในเส้นโครงสร้างด้านในเดี๋ยวค่อยมาลบออกในสัปดาห์ที่เรามา ลงน้ำหนักแล้วกันนะครับ เอาโครงสร้างให้ถูกต้องก่อน แล้ว เราจะไปใช้มือเราจะไม่ใช้มือปัดออกนะครับ หรือเราจะไม่ใช้วิธีการเป่า แต่เราจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือมี แปรงนะครับ แปรงทาสีให้เลือกแบบขนที่แบบเป็นลักษณะขนนุ่มๆนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ปัดออกไป นะครับ ปัดเศษยางลบออกไป เห็นไหมครับ มือเราก็ไม่เปื้อนด้วย งานเราก็ไม่ช้ำ นะ พื้นที่งานเราก็สะอาดพร้อมที่จะใช้ลง น้ำหนักแสงเงาได้นะครับ อย่างนี้มือสันมือส่วนใหญ่ถ้าเปื้อนก็จะคือเปื้อนบริเวณช่วงสันมือของเรานะครับ แล้วพอสันมือมันเปื้อนเนี่ยเราจับดินสอแบบลักษณะแบบนี้ มันก็จะไปถูถูบนงานเรานะครับ มันถึงต้องมีกระดาษ กระดาษรองมือ นะครับ กระดาษรองมือก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เหมือนกัน นะ กระดาษรองมือแล้วก็เราก็ค่อย ตบน้ำหนักลงไป นะครับ แต่ชิ้นนี้ยังไม่สาธิตการลงน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลักษณะของการร่างโครงสร้างแบบนี้ไปก่อน ก็ ขอขอบคุณนักเรียนที่ เข้าทำการรับชมทุกคนและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ นักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจทางด้านการเขียนภาพ โครงสร้างของรูปทรงเรขาคณิตนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาสาธิตในเรื่องของการลงน้ำหนักต่อไป นะครับ ขอบคุณครับ